แถมยังเป็นคนขี้อาย เป็นเด็กผู้ชายติดดิน
V2
ตัวเล็ก
ตัวเล็กพี่แตงโม
ก้นงอนเอ๊ะเคบอกมาไอเทบอกนะ1 ใน 3คนดีว่า
เก่งไหมเนี่ย
เห็นเขาว่าชอบพ่นไฟ V3 ตัวจริง
ตรงนี้ตัวจริงแน่นอนเดินไปไง
เดินพุ่งซิ่งไปมา ชอบเล่นหูเล่นตา เป็นดีว่าของผู้ชาย V4 แมงโก้ ชอบโซโล่บนเวที อยู่ข้างล่างใจไม่ดี
เดินตามที่ไหนเนี่ย
บนเวทีใส่กระจาย
นี่เอาไว้
เป็นดีว่าของผู้ชาย V4 แมงโก้ ชอบโซโล่บนเวที อยู่ข้างล่างใจไม่ดี
เดินตามที่ไหนเนี่ย
บนเวทีใส่กระจาย
นี่เอาไว้
V5 สาว
นอน
ลุงก็หลับสบาย ไม่ค่อยแคร์อะไรมากมาย
เป็นคน
ง่ายๆถึงหน้าตาดี V6 นักกล้าม ฝรั่งบ้ากามนักเลง
อะไร
ไม่ชอบใส่กางเกง แล้วเดินนักเลงแปลงฟัน V7 ชาวร็อก
ว่า
ชอบหัวเราะมากๆเป็นคนที่เฮฮา
เคยมาเลย
ดูว่าบ้าหรือไง V8 ก็ร็อก แต่เป็นชาวร็อกไม่แปลกใจ มาจากขอนแก่นนั่นไง
เปียกเลยเนี่ย
ก็ใจไม่ดี
ได้
มาหา
กูกล้าเข้ามาขึ้นเวที
แหม
แต่ชอบใจไม่ดีตอนไหนวะพี่
ขึ้นเวทีไม่มีส่งมา V10 แตงไทยตัวเล็ก
ตัวเล็ก
เล็กใหญ่สุดดี อะไรไม่พูดเล่นนะคำนี้ แต่ว่าที่มีก็พอใช้ได้ V11 สาว
เวที ทิ้งทวนอย่าง
มีศักดิ์ศรี โชว์ธุรกิจไม่ท้อใจ V13 อารมณ์ดี
เขามี
หูที่เหลือหลาย หน้าตาอย่างนี้ผู้ชาย
ขี้อายแล้วเนี่ย
V14 หล่อเท่
แต่ว่า